ที่ราบสูงเดียง เป็นที่พำนักของเทพเจ้า จุดเริ่มต้นของศิลปะชวาภาคกลาง ที่ราบสูงเดียงตั้งอยู่ในเขตปกครองเบญจาเนการา สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองพัน เมตร คำว่าเดียงนั้นมาจากคำว่าดิหยาง หมายถึงที่พำนักของเทพเจ้า ในที่นี้ก็คือพระศิวะ ราชวงศ์มะตะราม เลือกพื้นที่สูงที่มีภูเขาไฟอยู่โดยรอบ พบว่ามีการสร้างจันทิ หมายถึงวัดฮินดูหลายแห่ง เป็นอิทธิพลที่ได้รับจากศิลปะอินเดียใต้เป็นส่วนใหญ่ แต่ก็พบอินเดียเหนือบ้าง เป็นอิทธิพลในช่วงของศิลปะหลังคุปตะ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ มีจันทิที่น่าสนใจ คือจันทิอรชุน สร้างเป็นปราสาทขนาดเล็ก ผังจัตุรัส หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตก มีบันไดเข้าเรือนธาตุทางด้านหน้า หลังคามุกนั้นเป็นจั่วสามเหลี่ยม สลักเป็นรูปหน้าการมกร ผนังทำเป็นช่องทึบ ส่วนยอดเป็นเรือนธาตุจำลอง ที่ด้านตรงกันข้ามมีอาคารสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นอาคารที่เก็บสิ่งของในพิธีกรรม จันทิปุนตเทพลักษณะคล้ายจันทิอรชุน แตกต่างกันที่ขนาดของรูปทรง และที่ซุ้มการมกรสี่เหลี่ยมที่ผนังของเรือนธาตุ จันทิภีมะ จันทิภีมะนี้มีทรงเป็นศิขระ ได้รับอิทธิพลจากอินเดียเหนือ ส่วนยอดมีซุ้มกุทุ ปรากฏรูปใบหน้าบุคคลนั้นประดับอยู่ และที่มุมนั้นประดับด้วยอมรกะทั้งสี่มุม นอกจากนั้นแล้วยังพบจันทิอีกหลายหลัง เป็นการแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลความเชื่อทางศาสนาจากอินเดียสู่ชวา ทำให้เกิดรูปแบบศิลปะชวาภาคกลางช่วงแรก บนที่ราบสูงเดียง แล้วพัฒนาสู่พื้นที่ราบใกล้เมืองยอกยาการ์ตา แล้วเจริญต่อทางชวาภาคตะวันออก จนในที่สุดสู่เกาะบาหลีโดยลำดับ